ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ด้วยใช่ไหมคะเป็นไงบ้าง
ใช่ สนุกค่ะ เป็นเกียรติมากเลยที่คุณถึงได้ชวนที่ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ที่ คุณถึงได้ชวนแอนมาเป็นspecial guest ของงาน Beauty Gem วันนี้ค่ะ
เพราะตรงคอเราก็เด่นมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้คือเปลี่ยนจากเซตแรกค่ะ
ใช่
ใช่ เซตแรกจะเป็นตัวโทพาสสี
ตอนแรกเป็นสีฟ้า
อ่า
ฟ้า แล้วก็อันนี้เปลี่ยน โดยเฉพาะมาสัมภาษณ์กับทุกคน
อ๋อ ปีวันนี้ใส่ไปกี่เส้นแล้วแอนวันนี้แอนใส่ไปกี่เส้นแล้ว
เอาใจ สองเซตค่ะ
อยากจะอีกสักเซตไหม
ถ้าทางแบรนด์ให้แอนก็รับค่ะ
แล้วเซตนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
เรา อ่า เอาเซตที่เดินก่อนก็ได้เซตที่เดินแฟชั่นโชว์ใช่
อ๋อเซตที่เดินใช่ไหมคะตัวมันจะเป็นแบบโทพาสซึ่งจะส่งพลังความสุข แล้วก็ความ happiness ความแบบพลังบวกใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เพิ่งจะได้เป็นเซตใหม่ก่อนเดินเข้ามาเลยยังไม่ได้ทำเมื่อวาน
ดูยิ่งใหญ่เนาะอันเนี้ยเซตมัน
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็เบามาก
ดูยิ่งใหญ่นะ
อีกนิดนึงก็คือไข่ไก่แล้วอะ
ใช่สวยมากค่ะสวย
ปกติเราเป็นคนที่ชอบเครื่องเพชรอะไรแบบนี้อยู่ไหมอยู่แล้วไหม
ชอบค่ะเขาบอกว่า diamonds are a girl's best friend
อ๋อ
ชอบค่ะ ถ้าได้ใส่ก็อยากใส่บ่อยๆค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบของ Beauty Gems อะค่ะ มันแบบเขาเรียกอะไรนะดีไซน์หรือแบบคอลเลกชันต่างๆของเขามันสวยยังไงบ้างถูกใจเรายังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะ ชอบ Beauty Gem ตรงที่เจ้าของเป็นคนไทย มันเป็นแบรนด์ไทย เป็น soft power ที่เราได้แบบนำเสนอให้ทั่วโลกเห็นว่าคนไทย แบรนด์ไทยทำได้ถึงแบบ ระดับจักรวาลได้เลย
อ่า
ใช่ แล้วก็ชอบดีไซน์แต่ละดีไซน์ไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีความทันสมัยด้วยแบบตัวผึ้งของเซตแรก แอนก็เคยใส่ตัวที่แบบไม่ได้มีสีแต่เป็นเพชรอย่างเดียว คือแบบใส่กับทุกอย่างได้ใส่กับ everyday look ตอนที่แอนได้เป็น พิธีกรของ Miss Global แอนก็ใส่เป็นแบบตัว choker แล้วก็ตัวเส้นแบบ อันนั้นแหละ <laughs> แต่ว่าชอบที่ดีไซน์แต่ละชิ้นมีความทันสมัยมีความ modern ที่ใส่ได้แบบทุกเทศกาลได้
แสดงว่าทุกคอลเลกชันที่ของ Beauty Gems ออกมาก็คือถูกใจ
ใช่ค่ะทุกครั้งมีคอลเลกชันปล่อยแอนก็จะขอใส่งานนี้ได้ไหมแล้วก็ทางทีมงานน่ารักมากให้แอนอยู่ตลอด
เรียกว่าถูกใจ อ่า เรื่องนี้คือต้องมีการ์ดสัก5คนขึ้นไปเลยไหมเดินประกบ
ตอนนี้ยังไม่เห็นกัน นั้นแอนอาจจะเดินไปฝั่งนี้
ต้องป้องกันตัวเองก่อน
อ่า ฝากค่ะ Beauty Gems คอลเลกชันใหม่เนาะ
ค่ะก็ฝากทุกคนเข้าไปดูคอลเลกชันใหม่ของ Beauty Gem นะคะ มีความทันสมัย มีความสีสัน แล้วช่วงนี้เป็นช่วง Pride ด้วย ก็มีแบบ Rainbow มีความ colorful ด้วยนะคะ Everyday Look ก็ใส่ได้ ไปต่างประเทศก็ใส่ได้ค่ะ ก็ฝากทุกคนมา เชิญดูคอลเลกชันต่างๆค่ะ
มาช็อป อ่าโอเค อ่ะ ขออนุญาต
อยากตอบเรื่องไหนก่อนครับ อ่ะ
เรื่องเอาเรื่องล่าสุด ก็ได้
ทัวร์ลงฉัน
ดราม่าที่ผ่านมา
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ
พอมีเรื่อง
ตอนนะให้ต่อไปฝั่งนี้หรือว่าให้ต่อ
ฝั่งโน้น
มองตรงกลางก็ได้ลูก
โอเคโอเค
เอาที่หนูเป็นธรรมชาติเลยลูกเพราะว่าเดี๋ยวเขาไอ้นี่
มองตรงกลาง ได้ ล่าสุดก็มีดราม่าที่ประเด็นล่าสุดมาเนาะเรื่องตอบคำถามเรื่อง
ที่เราให้ตอบสัมภาษณ์ไป
วีนาโฟโล่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีดราม่าตามมาเราพอได้เห็น feedback กระแสบ้างไหม
เห็นบ้างค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยติดตามเท่าไหร่ ไปไหนก็มีดราม่าตามตลอดไม่ใช่ค่ะ
มี
จริงๆแอนเห็นด้วยค่ะ แอนเห็นดราม่าที่ ได้ตามมาตอนที่แอนตอบคำถาม แต่ว่าจริงๆแอนไม่ได้มีความแบบหวังไม่ดีกับใครเลยที่แอนพูดคือแอนจริงๆแอนไม่ควรที่จะต้องมาอธิบายด้วยซ้ำแต่ว่า เพื่อความสบายใจของคนอื่นนะคะ แอนเป็นคนที่แปลภาษาอังกฤษจากแบบภาษาอังกฤษเป็นไทยเลย แล้วมันอาจจะออกมาแบบ
อ่า
direct ตรงเกินไป โดยที่คนเขาอาจจะแบบคิดว่ามันออกมาผิดออกมาไม่น่ารัก ซึ่งแอนไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว แอนแค่หมายถึงว่าแอนเข้าใจในเรื่องของการแข่งขัน ว่าทำไมเขาอาจจะต้องทำแบบนี้หรือแบบนี้เพื่อที่จะเปิดเส้นทางให้เขามันง่ายขึ้น เพื่อที่จะไปได้มงกุฎไม่ได้เกี่ยวกับว่าอะไรเกี่ยวกับเวทีไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นเลยค่ะ แอนเข้าใจในเรื่องของ spirit ของเป็นนักกีฬาว่าเราจะสู้เราจะทำทุกอย่างให้มันทำให้ง่ายขึ้น
เพราะว่าบางส่วนเขาก็เข้าใจแอนตรงเรื่องภาษาไทยว่าเราก็ไม่ใช่ว่าแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช
เราอยาก่จะขอบคุณในส่วนที่เข้าใจลงตรงนี้ส่วนหนึ่งยังไงบ้าง
ค่ะก็ใช่ค่ะ อยากขอบคุณทุกคนที่เข้าใจภาษาไทยของแอน แล้วก็ช่วย อธิบายให้ทุกคนว่าแอนเป็นคนแบบไหนเป็นคน direct แล้วก็ภาษาของแอนก็ เรียนทุกวันค่ะ เรียนให้มันดีขึ้นทุกวัน แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ดีพอให้แบบคนอื่นได้เข้าใจแบบ 100% ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้แอนด้วย แล้วก็ส่งพลังบวกให้แอนค่ะ แต่ว่าเรื่องดราม่านี้ขอให้มันผ่านไปนะคะ แล้วว่าเพราะมัน หลายอาทิตย์แล้วค่ะ เราควรที่จะไปโฟกัสเรื่องอื่น อย่างเช่นน้องโอปอลกำลังจะประกวด Miss World ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้น้องด้วย แล้วก็Miss Universe Thailand ก็มีการประกวดของแต่ละจังหวัดก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเข้าประกวดด้วยค่ะ
หนูมีเครียดไหมกับอาทิตย์ที่ผ่านมาไหมเพราะว่าคนมันตีความไปอีกแง่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนใหญ่อะมันจะมาลงที่เราค่อนข้างจะเยอะมากกว่าอะไรเงี้ย
จริงๆ ในมุมมองของแอนนะคะแอนไม่ได้ติดตามเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าแอนเชื่อว่าทุกคนมีมุมมองที่แตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วในมุมมองของคนที่ไม่ชอบเราเราก็จะผิดตลอด เลยแอนก็ทำใจไว้โอเคเราทุกอย่างที่เราพูดมันคือความคิดเห็นของเรา แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ตรงกับแบบบางคนก็ได้ ซึ่งให้มันผ่านไปแล้วก็อาจจะแบบมีความไม่เข้าใจบ้าง แต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เรายังมีอีกหลายเรื่องที่แบบควรที่จะโฟกัส
อืมเหมือนเขามองว่าแอนกำลังเหมือนแบบดูถูกเวทีเขาอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรารับมือได้
ไม่มีการดูถูกเลยค่ะ แอนเข้าใจในเรื่องของการ business แล้วก็คือไม่ได้มีการดูถูกเลย เหมือนที่แอนได้อธิบายไปเมื่อกี้ แอนพูดเหมือนหมายถึงว่าการแข่งขันมันมีแบบเราต้องโฟกัสในแง่ของ สู้สู้เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันโอเคเราจะทำยังไงบ้างเพื่อที่จะให้เส้นทางมันเปิดให้มันง่ายขึ้นแล้วถ้าเรา
อืม
feel ว่าเราต้องทำแบบนี้ก็ทำไปเลยเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาเองว่าเขาจะทำยังไงใช่
ทำยังไง
ใจหนูมีอยากจะเคลียร์หรือให้มันแบบชัดเจนไหมเพราะว่าน้องมันก็ดูเหมือนเป็นศึกสองคนอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกตัวหนูอะ
เคลียร์อะไรคะ
เคลียร์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่า
เคลียร์กับวีนาอ่ะทำความเข้าใจกันว่า
ในสิ่งที่เราสื่อ มันไม่ได้หมายความ
ไม่ได้พูดไม่ได้เออ
พูดกันตรงๆเลยว่าต้องผ่านแบบ คน
ผ่านสื่อเออ
ที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ย
แบบ
เพื่อให้
ฮะ
พูดคุย
คือแบบที่หนูจะสื่อมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเพราะ
เอออาจจะอธิบายกับวีนาไหมอยากอธิบาย
อ๋อ
ได้มีโอกาสพูดกับตัว
กับวีนาไหม
เคลียร์ใจ
กับเจ้าตัว
อ๋ออ๋อ
เคลียร์ใจเขาเรียกเคลียร์ใจ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะแอนเชื่อว่าทางเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบ
บริบทสื่อ
เป็น เรื่องของ ใครพูดอะไรบลาบลา
อืม
ขอไม่อยากแบบไป entertain ดราม่าที่มันไม่ควรที่จะเป็นดราม่าตั้งแต่แรก
อืม
พอเจอแบบนี้มันเก่งไหม
แสดงว่าเรา
มันเก่งเพราะว่าหนูเห็นพี่ๆมาแล้วหนูเครียดตลอด
ในการที่จะ
เครียด
หนู
ก็มีแต่คน
โดนลุมเหรอ
ไม่กล้าพูดอะไรหนูพูดอะไรก็ผิดไปหมด
ยิ้มแย้มใส่ไง
เออเออเออ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
นี่แหละคือตัวแอน
ก็หนูพูดตามที่หนูคิดหนูไม่ได้แบบ
เออเออ
หนูเป็นคนแบบนั้นนะหนูไม่ได้แบบหวังดีกับใครหนูก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จอยากให้ทุกคนทำให้ดีที่สุดไปแข่งก็ขอให้ได้มงไปทำอะไรก็ขอให้ได้ทางนั้นขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะเดินทางปลอดภัยนะคะไปไหนก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ
เออ
เนี่ยนะ
สาธุ
เหมือนมีดราม่าคนก็จับจ้องแอนตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออ มากขึ้น
ใช่ค่ะไม่
มากขึ้น
อะไรอย่างงี้เออเออ
เป็นไรค่ะถ้าเขาต้องมีใครที่ต้องโยนดราม่าใส่โยนมาทางนี้ได้เลยค่ะเพราะว่า
รับไหวเหรอ
รับได้ค่ะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรทำแล้วก็อยากมี outlet
เออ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 
ก็ ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวดู
เออเออ
เพราะว่า
เราจดรถพร้อม
ไม่ได้เกรงกับการที่จะต้องตอบคำถาม เรื่องประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ใช่ไหมแอน
ไม่เก่งค่ะเพราะว่าแอนไม่เคยแบบหวังดีกับใครเลยถ้าใครอยาก
ไม่เคยไม่
ไม่เคยไม่
ไม่เคยหวังดีใคร
ไม่ เคยผิดหวังกับใคร
เคยไม่
ไม่เคยไม่หวังดีกับใคร
ไม่เคยไม่หวังดีกับใคร
เคยไม่หวังดี
ไม่เคยหวังดีกับใครเลย พาดหัวเลย
หายไปหนึ่งค่ะหายไปหนึ่งคำ
หนูเชื่อพี่ๆทุกคนจะไปตัดออก
จ้า
ไลฟ์สดไปแล้วนะ
ไม่นี่สดไปแล้วอ่ะพี่แอน
ไม่หนูไม่เคยไม่หวัง
มันจะเข้าใจเข้าใจ
เอ
ดีกับใคร
เออ
อ อันนั้นถูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ภาษาไทยวันละคำ
คำถามคืออะไรนะคะ
เราจะไม่ เครียดไม่เกรงกับการตอบคำถามในเรื่องประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ใช่ไหม
ไม่เครียดค่ะเพราะว่าที่ทุกอย่างที่แอนพูดแอนก็พูดจากใจแอนไม่เคยไม่หวังดีกับใครถ้าใครมีเรื่องอะไรกับแอนแอนก็ขอให้เขามาคุยด้วยก็จะได้เคลียร์เพราะแอนเป็นคนที่แบบไม่ชอบดราม่ามันทำให้แบบใจมันไม่โอเคแล้วมันจะเครียดแล้ว
เออ
ขอให้ทุกคนไปแบบสบายสบาย
ไปแบบสบายสบาย
ฮะพูดผิดอีกแล้ว
สบายใจ
เออ
ไป
สบายใจ
ไม่ไม่ไม่ได้เออ
สบายใจ
ขอให้ทุกคนสบายใจ
ไปแบบสบาย
ขอให้ทุกคนสบายใจ
เออคนสบายใจเออ
เชียร์โอปอเนาะเชียร์โอปอดีกว่า
เชียร์เออเชียร์กัน่ดีกว่า
ใช ค่ะก็ขอให้เรื่องนี้ผ่านไปนะคะ
จบขอให้เรื่อง
เออเออ
ขอให้
นี้จบ
เออ
มันจบนะคะขอให้ทุกคนเชียร์ทุกคนที่ไป
เออ
ประกวดเป็นตัวแทนประเทศไทย
แต่ละเวทีประกวดอะไรก็ขอให้ได้ประสบความสำเร็จนะคะ
อ่า
เพราะ
แล้วก็ฝากทุกคน ส่งกำลังใจให้น้องโอปอลด้วยนะคะไปประกวด Miss World แล้วก็ขอให้เขาได้ทำให้มงสีฟ้ากลับมาให้คนไทยพูดอะไรก็พูดไม่ถูกสักทีเออค่ะก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ
เออ เออโห เออ แบบนั้นโอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมองกล้องนี้หน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับ